แต่จนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยังไม่มีการรับรองใครเป็นสสแม้แต่คนเดียว แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็มองข้ามช็อต นะว่าจะตั้งรัฐบาลมีการแบ่งเค้กวิโรจน์จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะฮะเจ๊หน่อยก็บอกไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรรคกล้าก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องมาตราหนึ่งสองก้าวไกลก็ถอยไม่ยอมแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะแน่นอนฮะแต่ละพรรคไม่เอาด้วยเพราะแน่นอนผลสุดท้ายปลายทางก็อาจจะเข้าสู่การรัฐประหารได้ นะครับตอนนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะก็คงจะหนีไม่พ้นคือพิธาจะรอดหรือเปล่าแต่ยืนยันฟันธงจุดจบยังคงเหมือนเดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เรื่องของการสอยไม่สอยพิธา ตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วนะครับอย่างเป็นทางการไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมก็ฝากไปถึง ท่านสมาชิกวุฒิสภา พรรคการเมือง และ ผู้ที่เข้าไปร่วมอยู่ในรัฐบาลของท่านพิธาด้วยว่า ถ้ายังมีนโยบายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสองและบุคคลนั้นได้รับเครื่องราช ไม่ว่าจะชั้นไหนอย่างไรก็ตามผมจะรวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชน ถวายฎีกาขอคืนเครื่องราช ทุกประการกับผู้ที่เข้าไปร่วมในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ตัวสวกิติศักดิ์เองนั้นไม่สนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเนื่องจากว่าคุณพิธานั้น มีติดปัญหาที่นะครับเกี่ยวข้องกับม็อบม็อบเด็กนะครับและเคยไปล้อมสภาเนี่ยถึงสองครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ คุณพิธายังไม่ได้ รับรอง จากกกต.และมีเรื่องร้องเรียนที่กกต.นะครับ ในเรื่องสำคัญนะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้ กกต.เนี่ย พิจารณาในเรื่องร้องเรียนของคุณพิธาก่อนนะครับส่วนคุณพิธาจะจัดรัฐบาลกับใครหรือได้เสียงมากน้อยแค่ไหนนั้นสวกิติศักดิ์ไม่เกี่ยวไม่ขัดข้องนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นคุณพิธา เสนอตัวเป็น แคนดิเดตนายกเนี่ยเฉพาะนะฮะเฉพาะสวกิติศักดิ์นั้นไม่เห็นชอบครับไม่
ตอนนี้ผมตกเป็นผู้ต้องหา ผมแค่ทำร้ายนะครั้งเดียวเองแต่ตอนนี้เขาก็มาพิมพ์นิ้วมือผมแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะส่งผมไปศาล ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยผมด้วย ช่วยด้วยครับ
อย่างไทยสร้างไทยเนี่ยเราก็มีจุดยืนชัดเจนว่าเราต้องเอ่อรักษาสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะให้ให้มีความเข้มแข็งต่อไป แล้วก็เรื่องของหนึ่งหนึ่งสองเองเนี่ย ในทุกเวทีเราก็พูดว่า มันต้องมี การที่เราจะต้องปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์
สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากถึงคุณสรยุทธ์ แล้วก็คุณไก่ ภาสิทธิ์นะคะ พอดีได้ดูคลิปคลิปหนึ่งที่ ท่านเป็นพิธีกร ได้สัมภาษณ์ท่านสวท่านหนึ่ง เราเห็นอาการของ คุณสรยุทธ์ อาการของคุณไก่ภาสิทธิ์ เรามองว่าไม่เหมาะสมเลย ในฐานะที่คุณทำหน้าที่พิธีกร ในฐานะที่คุณ เป็นนักข่าว คุณต้องมีจรรยาบรรณ ณ ตอนนั้นคุณสวมหัวโขน คุณทำหน้าที่อยู่ ส่วนความรักความชอบที่คุณจะมี คุณชอบใครรักใครอ่ะ คุณต้องรู้เวลา เมื่อคุณถอดหัวโขนคำเป็นพิธีกร คุณหยุดทำหน้าที่ของคุณ คุณเป็นประชาชนน่ะ คุณจะออกอาการยังไงก็ได้ แต่นี่น้องไก่ภาสิทธิ์ออกอาการจนน่าเกลียด ย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองสิ มันใช่ไหมคนทำหน้าที่พิธีกรอ่ะ จรรยาบรรณของพิธีกรที่ดี คุณต้องมีความเป็นกลางไหม คุณต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นไหม หรือคุณเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้ง คุณต้องรับฟังความเห็นต่างของคนอื่นไหม คุณเป็นพิธีกร คุณมีหน้าที่ที่จะถ่ายทอด สิ่งที่คุณสัมภาษณ์คนที่คุณสัมภาษณ์อ่ะ ให้ประชาชนเขาได้รับฟัง ให้เขาตัดสิน คุณไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินคนที่คุณสัมภาษณ์ คุณไม่ได้มีหน้าที่ชี้นำ ฝากถึงคุณสรยุทธ์นะ ฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับคุณเลย เป็นแฟนคลับน้องไก่ภาสิทธิ์ แต่สิ่งที่เห็นในคลิปวันนั้นแล้วเนี่ย เยอะ เยอะมาก ออกอาการจนน่าเกลียด
คณะกรรมการการเลือกตั้ง นะฮะก็บอกว่าไม่มีอำนาจเพียงพอนะครับเพราะกฎหมายระบุไว้การที่จะสอย นะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น นะจะต้องให้เขามีตำแหน่งทางการเมืองเสียก่อนนะตามมาตรา หกสิบเอ็ด และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าจะต้องมีการรับรองพิธา นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเสียก่อน นะครับขออภัยฮะเป็นสสเสียก่อน จากนั้นจึงจะทำการ นะฮะ สอยคือฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการนะหา ข้อมูลสอบสวน นะครับในขณะที่ผู้ร้องนะก็ไปร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งและยืนยันว่า นะครับ ถ้ามีการโหวตให้พิธาที่จะมีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาก็จะมีการ ร้องเรียนและขอถอดถอนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งสส สวฮะที่โหวตให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับประเด็นคือพิธาจะรอดหรือเปล่านะฮะรอดก่อนรอดหลังก็คงจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญตอนนี้นะฮะก็มีการรวมพรรคได้แล้วนะเป็นสามร้อย สิบหกเสียงนะฮะพรรคกล้า นะหรือชาติพัฒนากล้าก็ประกาศที่จะเข้าร่วมด้วย ซึ่งตอนนี้ที่ตกลงกันแล้วแล้วก็ยืนยันแล้วนะฮะบอกว่ายังไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะเจ๊หน่อยก็ยืนยันว่าเอกสารที่ทำเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ พรรคก้าวไกลส่งมาก็ยังไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองสว ตอนนี้ก็ไปสนับสนุนแล้วอย่างน้อยสิบหกคนนะอ้างว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับ พิธาจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้กกต.ก็บอกชัดนะบอกว่าปล่อยให้เข้าไปก่อนนะก็ต้องส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการต่อไป การตั้งรัฐบาล ของพิธานั้นนะฮะตั้งได้หรือไม่ ถ้าตั้งไม่ได้นะฮะก็เป็นหน้าที่ของพรรคอันดับสองหรือพรรคอันดับสาม ว่าใครจะสามารถรวมตั้งรัฐบาลได้ ถามว่าพรรคอันดับหนึ่งพรรคอันดับสองพรรคอันดับสามพรรคไหนรวมตั้งรัฐบาลได้มีอยู่ในรัฐธรรมนูญหรือไม่ไม่มีนะฮะรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่าให้พรรคอันดับหนึ่งตั้งให้พรรคอันดับสองตั้งให้พรรคอันดับสามตั้งพรรคไหนก็ได้ที่รวมกันมีเสียงข้างมากก็สามารถในการจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่จนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยังไม่มีการรับรองใครเป็นสสแม้แต่คนเดียว แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็มองข้ามช็อต นะว่าจะตั้งรัฐบาลมีการแบ่งเค้กวิโรจน์จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะฮะเจ๊หน่อยก็บอกไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรรคกล้าก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องมาตราหนึ่งสองก้าวไกลก็ถอยไม่ยอมแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะแน่นอนฮะแต่ละพรรคไม่เอาด้วยเพราะแน่นอนผลสุดท้ายปลายทางก็อาจจะเข้าสู่การรัฐประหารได้ นะครับตอนนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะก็คงจะหนีไม่พ้นคือพิธาจะรอดหรือเปล่าแต่ยืนยันฟันธงจุดจบยังคงเหมือนเดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกันกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดี ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกั้นกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดี ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะ กัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน